นี่ผมก็ มากับเต้นะครับมาลานจอดรถเดี๋ยววิ่งหลบรถก่อน นี่เป็นลานจอดรถของแกรนด์ไชน่าครับผม อยู่เขาเรียกเส้นถนน
ราชวงศ์
ราชวงศ์ที่จะเข้าเยาวราช ครับผม ก็เริ่มกลับมาคึกคัก สักหน่อยแล้วนะฮะจากช่วงนี้ หลังจากห่างไปนาน ครับผมอันนี้ที่เห็นมุงๆก็น่าจะเป็น มีหอยจ้อก็มีขนมปังอะขนมปังที่
ใช่ขนมปังนู่นเลยกลางซอย
ดังๆ กลางซอย ผมเจอพรรคพวกละ นี่ เขามารอผมอยู่ผมช้า ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่กุ๊กหมัดไฟแล้วก็เบนซ์มือกลองนะครับผมนะ นี่พี่กุ๊กถ้าติดโบอีกนิดนึงในพีคเลยนะ
โอ้โหที่มันยังมองเหมือนรูทเบียร์
อะไร
รูทเบียร์
รูทเบียร์ยาหม่องอะ
มันคือรูทเบียร์รูทเบียร์
รูทเบียร์
อันนี้เปิดรายการยัง
เปิดละไอ้ยะเนี่ยตอนนี้เลย
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังชมรายการเมทัลมาเฟียครับ
เดี๋ยว โอ้พวกเราอยู่กับรายการดีลพาแดกนะครับเมื่อกี้ผมโดนแฮ็กรายการไปนะครับผมนะผม nickizang Dragkiller คนดีคนเดิม ลืมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง nickizang Dragkiller ด้วยนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กับผู้ไก่หมัดไฟแล้วก็เต้แล้วก็เบนซ์นะครับผมนะ
หมดแล้ว
นี่เขากินกันใกล้หมดแล้วผมไม่รู้ผมจะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวคนเยอะ
กินอะไรเลย เดี๋ยวค่อยคิดจะ เหมือนตลาด เหมือนตลาดจะวายแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ ดูเผื่อมีอะไรที่ผมอยากกินนะฮะ
ก็แต่ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ
ครับผม
ถ้ามาเยาวราชนี่ก็ ฝั่งขวามันเป็นวันเวย์ครับ
อ่า
เดินรถทางเดียว
อ่า
ฉะนั้นเราก็ต้องเดินย้อนขึ้นไปครับ
ครับผม
ฝั่งขวามือของเรานี่ก็มีเยอะฮะมีเป็นสตรีทฟู้ดอ่ะ
อ่า
ก็แบบ มีเป็นแบบกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายขายของอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับผม
มีผลไม้มีร้านผลไม้มีร้านแบบ
เดี๋ยวคุณมาถ่ายผมทำไม อะไรเนี่ย
รอบผมว่าจะปักฉับใช้เอาไป
ไม่ใช่แล้ว นี่เราอยู่ที่เซียไชน่าทาวน์นะครับ นี่เป็นร้านหูฉลาม นี่มี
ร้านนี้อร่อย
เขาเรียกว่า น้ำอัดลมโบราณ
น้ำโบราณ
ใช่ไหม
ซาซีอร่อยมาก
ซาซีคือเคยกินของร้านนี้
ไม่นี่ไงซื้อมาซื้อลงมาเมื่อกี้นี้
อ๋อร้านนี้ด้วย
ใช่ยังไม่ได้จ่ายตังค์
โอ้ไม่เล่นไป
ไอ้ <laughs> ยังไม่ได้จ่ายตังค์
แม่
ครับ
เอาครับผม นี่ผมเมื่อกี้ผมเจอกูเจิ้ง <laughs> ฟังเลยนี่เมื่อกี้ผมเจอ ทำเป็ดเจอกูเจิ้งนี่ผมมาเจอ ดีบอย ได้เลยเพลงยุคโจยบอยด้วยโจยบอยยุคแรกด้วย แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะมีอะไรผมน่าจะแวะ กินนะครับผมนะเดี๋ยวขอคิดสักครู่ โอเค นี่ก็ เป็นเกาลัดญี่ปุ่นดีๆนะครับก็คิวใช้ได้เลย นะน่าจะเป็นของแบบว่า น่าจะของโอเคแถวนี้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็น
ใช่ไหม
จริงๆแล้วมันเป็นถั่วเซียน
เฮ้ย
ที่พระเจ้าให้
ถั่วเซียนเหี้ยอะไรเขาบอกเกาลัด
อ๋อเกาลัด แต่ถ้าแบบใครแบบว่าเดินมาแล้วไม่รู้จะกินอะไรเบื่อทางซ้ายเบื่อทางขวาผมแนะนำให้ตรงนู้นนะครับเป็นถังขยะรวม
เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นใจเย็นนี่ถังขยะโอเคโอ้ อันนี้ เกาลัดนี่เป็นของเขาเรียกของขึ้นชื่อแถวนี้นะส่วนมากเกาลัดจะเยอะมากนะครับผมนะ แล้วก็นี่เป็น บัวลอยไข่หวานนะครับนิ้วทอง อันนี้ เป่าดีมากผมเคยเจอพี่เขาหลายที่แล้วนะผมบอกเลยว่า ใครไม่กำลังใจได้นะครับผมนะ ก็ เอาผมโทษผมทำจราจรติดขัดโทษดี
ได้เอา
เออ นี่ เมื่อกี้มี ทำเป็ดนี่เรามาเจอกู่เจิ้ง ใช่ไหมกู่เจิ้งนะน่าจะกู่เจิ้งใช่นี่เพราะมาก
เสียวว่าทางแบงเขาสวยเองจอมาเก็บ
คุณไม่ใช่คนจีนเดี๋ยว นี่ ใครบอกว่าเยาวราชมีแต่ของจีนนี่ไม่ใช่นี่คุณดูมีหมูทอดด้วยนี่เป็นไง ทำไปเล่นไปนี่ นะไม่ธรรมดานะครับผมคุณมาเจอเกาลัดอย่างเดียวไม่ได้นี่คุณต้องเจอหมูทอดด้วย
หมูทอดครับร้อนเลยจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่ ขายดีไหมครับวันนี้
ครับพอได้ครับไปเรื่อย
หัวหน้านะพี่ เดี๋ยวผมอุดหนุนหน่อยผมชอบ
อุดหนุนหน่อยครับ
ครับพี่ เอาอันนี้กับนี้ผสมกันนะพี่ เอา2 ขีด นี่ มาเยาวราชผมมาซื้อหมูทอดเฉยเลยเนี่ยอะไรของกูเนี่ย นะ ก็อย่าลืมนะครับใครมาเยาวราชก็ ร้านดังเลยนะก็จะหลายร้านเลยนะครับไหนคนเยอะๆก็ดูออกเลยนะครับผมนะ ให้กำลังใจกันได้นะครับผม
ข้าวเหนียวก็มีนะพี่
ได้ผมเดี๋ยวผมเอาแต่กลับพี่ ครับโอเค ซื้อหมูเฉยเลยกู นี้เป็นขนมปังเจ้าดัง นะครับผมนะไส้ทะลัก ดูจากคิวแล้วพรุ่งนี้น่าจะ ถึงผมนะฮะ ผมอาจจะ เป็นผู้สังเกตการณ์ก่อนวันนี้นะครับผมโอ้ บอกเลย เป็นสิ่งเดียวที่อย่ารับปากแฟนว่าจะซื้อให้ได้นะถ้าคุณใจไม่ถึงพอนะ เดี๋ยวงานเข้าเลย ทีเด็ดของแถวนี้เลยนะเขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรขนมปังไส้ทะลัก
ใช่ใช่
ได้ โอเครู้แล้วผมจะกินอะไรนะมันคือนี่
เกี๊ยวนะครับ เป็นเกี๊ยวที่ร่วมโครงการของลุงนะ เอาไป <laughs> ขอบคุณครับ
เอาหนึ่งกล่องโอเค55 บาทโอเค เอาหมู หนึ่งกล่องครับแล้วก็เอากุ้งหนึ่งกล่องครับ โอเคนี่คุณดูนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่า ใส่ กิน ทานเลยอันนึงนะครับอันนึงใส่กล่อง
อันนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ ที่จะเป็นสีแดงกับสีส้มเนี่ยสีแดงนี่จะเป็น ตัวผู้นะครับ
ไม่ใช่
ส่วน
แหมโอ้โหคุณนี่
<laughs> ขอโทษครับ
เดี๋ยวรอดูผมว่าเด็ดแน่นอนนะครับผม โอ้มาเลย ผมบอกว่าต้องโดนแน่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยทำไปเล่นไหมนี่เป็นเกี๊ยวกุ้ง ผมสั่งกุ้งกับหมูนี่อยู่นี่
แล้วก็ที่ทางร้านมีน้ำจิ้มแอลกอฮอล์
น้ำจิ้มมา ไม่ล้างมือสุขาอนามัย
บูฮาวาย
บูฮาวายเดี๋ยว ผมบอกว่าผมขอชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดหรอผมไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย กุ้งมันกุ้งครับ ลองพี่
กุ้งมันก็ต้องเป็นกุ้งอยู่แล้ว
มันจะเป็นหมูได้ไงวะ
อุ้ยร้อน
ร้อนดินี่ผมมีตะเกียบ นี่
เอาเมื่อกี้จิ้มอะไรไป
ผมจิ้มซีฟู้ดไป
ได้
อันนี้ก็จิ้ม
น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า
น้ำ
จิ้มเกี๊ยวซ่า
ได้
เป็นไง ไม่อร่อย
บอกได้คำเดียวว่าร้อนบอกได้คำเดียวว่าร้อน
เออ
อร่อยครับเดี๋ยวขอกินเนื้อไปอีกทีนึง
ร้อนดิพี่เขาทอดให้ผมเห็นเลยเมื่อกี้ไม่ได้ทำค้างคืนไปนะทำไปเล่นไปทอดใหม่ๆ
แป้งมันกรอบนุ่มครับแล้วก็มากินเนื้อกุ้งพี่เขาผสมกันดีกว่าครับ
โอ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ผมบอกเลยว่าสั่ง
พี่ อันนี้กุ้งผสมอะไรพี่
กุ้งมากับหมู
กุ้งผสมหมู หมู
นี่ บอกเลย
อ๋อกุ้งเนื้อแน่น ได้
สั่งจานเดียวไม่เคยพอ ทำหก
ครับผม
ว่า
กุ้งเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นดีเนื้อแน่นดี
เดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาหน้าร้านแล้วคุณกู้ไก่เก็บของออกไปด้วยแต่ ครับผมโอเค
อันนี้ จ่ายตังค์พี่ก่อนเลยใช่ไหม
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ได้วิ่งกันไม่ถูกไง
จ่ายแล้วดิ <laughs>
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ผมครับพี่ขอบคุณครับ
ผมใครมาอย่าลืมเนี่ยเกี๊ยวกุ้งยักษ์นะฮะโอ้โดน นี่เป็นหมูที่ผมซื้อเมื่อกี้
ไม่จบนะครับเกี๊ยวจบไปแล้วเกี๊ยวกุ้งจบไปแล้วแต่นิกไม่จบน้ำจิ้ม
นะ เพราะผมรู้สึกผมติดใจน้ำจิ้ม
ใช่ใช่ก็เลยจะเอาหมู
นี่ผมกะเอาไว้กินกับข้าวพรุ่งนี้เนี่ย
นะฮะมา battle กับน้ำจิ้มเจ๊โอ นะจากซีฟู้ดก่อนครับนิกครับผม จิ้มให้นิกกินก่อนเลยครับ
ครับผม
ป้อนเลยฮะ
แง้ม
เยี่ยอร่อยอ่ะอร่อยอย่างน้ำจิ้ม ไม่กินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ใช่
น้ำจิ้มดั้งเดิมของเกี๊ยวซ่าเจ๊โอครับนี่ครับพร้อมหรือยังครับ
อะไรวะเนี่ย
เอาครับ
เค็มแน่เลยกู
ลองครับ เป็นยังไงครับ
ว่ะมันก็แปลกดี
เออ
ผมเพิ่งกินหมูทอดจิ้มกับไอ้เหี้ยนี่
โอเคครับเรามาถึง
เฮ้ยยัง
ไฮไลท์กันเลยครับนิกครับอย่าช้าครับดื่มเลยครับผม
เดี๋ยว หมูทอดที่เราแวะซื้อตอนขาเข้านะโอเค
เปล่าอย่างได้มันมีความหวานฉ่ำ
อ่า
มีความหวานฉ่ำ
ซื้อขนมปังมาจิ้มดู
โอ้โห
พอ
เอาละ
เขาเป็นไม่รู้ของข้าวดีกว่านิก
อ๋อโอเค
ไม่นอกเรื่องตลอด
จิ้มเด็ดอย่าลืมนะใครมาเกี๊ยวซ่าร้านเจ๊โอ
หน้าเซเว่น
นะเซเว่น ถ้าหลังเซเว่นนี่ของปลอมนะ
ได้
หลังเซเว่นนี่เจอแต่สต็อกของ
<laughs>
โหไม่จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
ระวังร้อนระวังร้อน
ไม่จิ้มน้ำจิ้ม
ร้อนนะ
อื้อหือ
เยี่ยอร่อยว่ะ
ทำเป็นเล่นไป
ใช้ได้เลยอ่ะ
ที่แป้งโคตรกรอบเลย
ก็ทำสดใหม่เมื่อกี้เลยโห
อร่อยครับอร่อย
แป้งกรอบอร่อยมาก
ที่เด็ดนะที่เด็ดนะ แต่อันนี้คือเราซื้อแล้วทำ เดี๋ยว
เด็ดไม่รู้
เออ
ขอลองซีฟู้ดหน่อย
ร้อน ร้อน
เล่นไปสุดละ
เฮ้ยเอ้ย
แม่งโดนอ่ะ
เนื้อกุ้งมันแน่นนะ
อืม
กุ้งทั้งตัวพี่ เอาผสมหมูมาด้วย
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะ
จิ้มน้ำจิ้มโอเคน้ำจิ้มโอเค
เออว่ะ เดี๋ยวซื้อที่ซีฟู้ดกลับบ้าน ไม่เกี่ยว
ไปกินกุ้งไปกินเกี๊ยวเขาไอ้บ้า
นี่ผมมา แวะร้านน้ำปั่น Healthy Time นะครับผมนะ ก็ ประมาณว่า เริ่มเมื่อยแล้วนะครับ นะก็ต้องแวะต้องหน่อย
คือจริงๆจะนั่งเฉยๆ
เออ
มันมีเก้าอี้ยาวไงแล้วนั่งไปแล้วแบบเจ้าของร้านมองหน้า <laughs> ต้องซื้อร้านก่อนหน่อย
เออ ผมได้แล้ว นะน้ำส้มปั่น ว้า อะไร
ตอนนี้เต้ไป featuring กับ
คุณเต้จะไปซัด นู่นเหรอ
นะฮะ
จัดเหรอ
เต้ให้นะครับ ไม่ใช่มึงครับผมหมายถึงคนนู้นครับเต้
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร ซื้ออะไร อ๋อโอเค มันคือ
เฉาก๊วยนมสด อร่อยครับร้านนี้
อ่ะโหลอ่ะซอกซิโอถอยอ่ะชัว
ชาวจะไว้ภูระดาอะไรเหรอ เป็นไงรสชาติ อร่อย
เปรี้ยวไอ้เหี้ย เปรี้ยวไอ้เหี้ยเปรี้ยวไอ้เหี้ย
เอ้ย ลืมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Nickizang Dragkiller ด้วยนะครับผมนะ
เอายังเดี๋ยวจะรับสดแล้วนะ
ครับผม
โย
โยอะไรล่ะเสียงดังป่ะ
เฮ้ยได้อยู่เบาๆ
ฮะ
โอเค วันนี้มาที่เยาวราช มากันแบบไม่ถึงคาด อ่ะแล้ววันนี้แม่งกูแม่งแดกน้ำส้มอยากบอกว่าแดกน้ำส้ม มันไม่เหมือนนม อ่ะร้านตรงนี้เยอะแยะมากมายร้านตรงนี้เกี๊ยวซ่าบัวลอยร้านตรงนี้ไม่ต้องเฝ้ารอคอย
เออ
อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่น้ำมะละกอน้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้ม
เอาพอแล้วไอ้เหี้ย จะเป็นหนึ่งล้าน